สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับ MOMMY PLYFAH อีกแล้วนะคะ EP นี้ค่ะเราจะพาไปท่องเที่ยว อันนี้เขาเรียกว่าเขาเต่าหรือเปล่านะคะน่าจะนะคะ จำชื่อไม่ได้ เอ๊ะไงอันโดบจโฮอันนี้เป็นช่วงน้ำขึ้นสูงอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็ MOMMY PLYFAH เนี่ยปีน <laughs> ไต่ก้อนหินจากตรงนู้นนะคะตุ๊กตุ๊กตุ๊กกระโดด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 แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะคะจนมาอยู่ที่บริเวณ ป่านี่ค่ะไม่รู้ว่ามันจะลิงก์ไปถึงตรงไหนนะคะแต่จะลองไปดูนะผู้ชม ไปพร้อมกันค่ะไปนะคะ หลังจากที่ <laughs> ชื่นชอบมากกับการเดินป่านะเข้าดง อะไรกันนี้ผู้หญิงคนนี้ จริงๆความชอบพวกนี้มันก็เป็นความชอบที่ หลายๆคน มีอยู่แล้วนะ แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาคุณผู้ชมเพราะว่ามันไม่มีป้ายบอกไง เนี่ยมันมี trail หลาย trail มากเลย มีตรงนี้ทางหนึ่ง ตรงนี้ทางหนึ่ง และข้างหลังอีกทางหนึ่งเอาละสิ เอาละสิ เราจะไปยังไงล่ะ เราเข้า trail เราเข้า เล่นในดิโวไปหมดทุกทางเลยไหมคุณผู้ชม เอาไหม ตรงไปก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวพอเรากลับมาทางเดิมใช่ไหมเราก็ค่อยซ้ายขวาอีกรอบหนึ่งนะ ไม่แน่นะมันอาจจะเป็นบรรจบไงก็ได้เอาไปลองดู อันนี้คุณผู้ชมจากเข้ามาที่เลนกลางนะที่เราบอกกันสักครู่นี้พอตรงมาก็จะมาเจอนี้อันนอมฮอแล้วก็มีคนตกปลาอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะไปทางนี้ดูนะคะว่าวิวจะสวยงามสักแค่ไหนนะฮะ ขออนุญาตตรงนี้ก็จะมีความ ลื่นชันอยู่นะคะ โอเคเราจะเดินไปนะเดี๋ยวจะเก็บภาพความสวยงามให้ดูนะคะกลับมาเที่ยวทะเล อย่าเที่ยวแต่ทะเลสิภูเขาบ้างทะเลบ้างป่าบ้าง มัวซัวบ้าง <laughs> เป็นคำแนะนำที่หัวแตกมากนะคะ ไป ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะก็ ออกจากหาดเมื่อสักครู่แล้วนะคะนิดนึงแล้วก็เดินขึ้นมาต่อค่ะจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมมันมีทางไปต่อเยอะมากเลยมันลิงก์กันแล้วที่สังเกตได้นะคะง่ายๆเลยก็คือว่ามันมี บันไดปูนให้เราแล้ว เห็นไหมคะ บันไดปูนตั้ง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 คือเขาสร้างมาแล้วแหละให้เราเนี่ยเดินตามใช่ไหมงั้นก็ไม่ยากค่ะก็เดินตามเข้าไป เท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้ก็ มาอยู่ กลางป่าเขารำเนาไพรอุ้ย เห็นมีบ้านอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเข้าไปดีกว่า นะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคุณผู้ชม บรรยากาศรอบๆ สนุกสนานเริงร่า สนุกสนานเริงร่าเหงื่อแตกเหงื่อแตกๆนะคะ เราเดินมานะคะแล้วก็เจอนี่ค่ะกับ วัดพระใหญ่นะคะ ไม่รู้คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าแสงสะท้อน ไม่เห็น ขาวไป นะเป็นพระองค์ใหญ่ค่ะ เห็นเริ่มเลยแต่ไม่ขึ้นไปนะเพราะว่า แต่งตัวไม่ดีขึ้นไปไม่ได้นะคะ โอเค แล้วคราวนี้ค่ะถ้าเราไม่ได้ไปทางวัด แล้วมาทางนี้ เราก็จะเจอกับทาง เดินเข้าไปในป่า <laughs> อะไรที่เป็นป่าเราไป โอ้นะอันนี้น่าจะลงนะทางลงอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ ไปทางนี้เลย นะฮะ โอ้โห นักเดินป่านักเดินเทรล วิ่งเทรล น่าจะชอบนะคะ แบบนี้ฟ้าต้องไปซื้อรองเท้าใหม่ แล้วล่ะ แล้วก็ได้ยินเสียงคนพูดอยู่ไกลๆนะถ้าจะมีนักท่องเที่ยววันนี้อ้าววันนี้เป็นวันอารมณ์ตรุษจีนใช่ไหม เป็นวันหยุดใช่ไหม โอเค นะคะบรรยากาศ ชอบมากบรรยากาศนี้ทำไม I love this place ทำไม I love this place I can't <laughs> explain it but I love it so โอ้ทางนี้น่าไปนะทางนี้น่าไปนะ แต่ว่ามามิฟ้าต้องหาไม้กันค่ะเขี่ยๆเผื่อว่ามีงู นอนขดแห้งใต้กิ่งต่อใบไม้แล้วก็ไปเหยียบเขาเข้าแล้วเราก็จะงานเข้างอกๆนะคะ โอเคไปต่อ ตอนนี้จะเป็นช่วงคุยกันค่ะเดินไปคุยไปนะคุณผู้ชมไม่มีใครก็จะมีแต่เราคุยกันนะคะทำความรู้จักกันมากขึ้นดีกว่า มามีไฟฟ้าเนี่ยก็ อย่างที่บอกว่า มีครอบครัวมีทุกอย่างเนี่ยมีทุกอย่างเลยที่คนคนหนึ่งจะมีได้คุณผู้ชมเข้าใจไหม คือจะพูดว่ารวยไหม ไม่รวยค่ะแต่ มีธุรกิจ มีทุกอย่าง มีหลายๆอย่างเพียบพร้อมไปหมดแหละ พูดได้เลยกล้าพูดค่ะมีรถมีบ้านมีธุรกิจมี นู่นนี่นั่นแต่มีอยู่สองสิ่งที่ มันมีไฟฟ้าขาดไปนะนั่นก็คือ ความสุข ความสุข แล้วก็ ความหมายของชีวิตที่ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันหมายความว่ายังไง คือเรามีครอบครัวใช่ค่ะครอบครัวทุกหลายหลายคนบอกเออครอบครัวคือความสุขครอบครัวคือความสุขค่ะ แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยไม่ว่าจะลูกเราหรือสามีของเราหรืออะไรก็ตามแต่เขาก็ต้องไปมี ชีวิตของเขาเราไม่สามารถกักใครเอาไว้ได้นะคะ ในที่สุดแล้วถ้าต้องเลิกลาก็เลิกนะคะในที่สุดแล้วถ้าลูกจะต้องไปเรียนต่างประเทศลูกไป นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เรายังผูกพันก็คือความเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยยังไม่มีวันที่จะจางหายไปนะคะแล้วก็หนึ่งอันนั้นน่ะหนึ่งละ สองก็คือว่าเราดูแลทุกคนในครอบครัวอย่างดี ให้ทุกอย่างดูแลหมดนะดังนั้นเนี่ยไม่มีปัญหาค่ะ แต่พอทุกคนรอบข้างมีความสุขหมด ผู้ชมเข้าใจไหมทุกคนรอบข้างมีความสุขหมด แต่ตัวหมามีไฟฟ้ากลับไม่มีความสุข ไม่รู้ว่าทำไม ต่อให้มีทรัพย์สินเงินทองมากมายแค่ไหน สุดท้ายแล้วอ่ะ มันไม่มีความสุขอ่ะทำยังไงก็ไม่มีความสุข ก็เลย ลองนะคะหาตัวเองก็คือการออกมาเที่ยวคนเดียวดูหาความหมาย ปรากฏว่าครั้งแรกยังไม่ได้เท่าไหร่ค่ะ ครั้งแรกที่เที่ยว ครั้งที่สองเริ่มดีขึ้น 3 4 5 6 กลายเป็นว่าเราสามารถไปเที่ยวคนเดียวต่างประเทศที่อินเดียได้ เราสามารถไปทำอะไรที่ เรามีความสุขเราชอบ และนี่แหละคือความสุขของมามีไฟฟ้าที่ได้ออกมาใช้พลังงาน ได้ออกมาเที่ยวคนเดียวนะคะ บางทีเนี่ยคุณผู้ชมไม่จำเป็นหรอกนะคะที่จะต้องมานั่งแบบว่าอะไรอะ ตามหาอย่างนี้ไม่ต้องค่ะคือแต่ละคนมันมีความหมายของชีวิตต่างกันนะไม่จำเป็นจะต้องมาเดินป่าไม่จำเป็นต้องมาเดินเทรลก็ได้นะแค่พยายามหาว่าตัวเองชอบอะไรจริงๆและในที่สุดแล้วเนี่ยพอคุณผู้ชมหาเจอคุณผู้ชมจะรู้เลยว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณคืออะไรบางคนบอกว่าฉันเป็นคนที่รักสัตว์นู่นนี่นั่นแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นแบบว่าสัตว์ทำให้เราโมโหเลยนะเราจะหลุดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นหลายเรื่องที่เราต้องศึกษาเราก็ต้องถามตัวเองให้ดีว่าใช่หรือไม่ใช่อะนะโอเคพูดมากไปต่อดีกว่านะ <laughs> ปีน ขึ้นมาค่ะคุณผู้ชม ปีนขึ้นมาจากตรงนู้นนู่น ปีนขึ้นมานะคะ โอเค นั่งพักตรงนี้ดีกว่า สบายสบาย เฮ้ยแต่ไปนั่งพักตรงนู้นดีกว่าร่มก่อนไหม แดดร้อน วันนี้ฟ้าไม่แคร์หรอกค่ะแดดร้อนๆเนี่ยไม่เคยแคร์ โอ้ย ไม่กลัว ไม่กลัวดำนะฮะ แล้วก็ค่านิยมของ คนไทยแล้วก็คนทั่วโลกตอนนี้นะคะก็คือว่า คนขาว คือดี คนดำคือไม่ดี คนเอเชียคือไม่ดีแล้วก็มีข่าวให้เห็นว่าบูลลี่กันทำร้ายร่างกายกัน มากมายนะคะ จริงเนี่ยสังคมนี้มันมีมานานแล้วนะคะ แต่ด้วยยุคสมัยเปลี่ยน การที่จะทำอะไรช่วงนี้มันเป็นมนุษย์กล้องไง เข้าใจไหมคะคือเราจะทำอะไรเนี่ย ต้องระวัง แล้วก็เรียนรู้จากมัน อะไรดีก็เรียนรู้อะไรไม่ดีก็เรียนรู้ นะ เก็บมันมาเป็น ความหมายของชีวิต มาสอนตัวเองแล้วเราจะดีขึ้นนะคะโอเคตอนนี้ก็เดินลงมานะคะจากตรงนู้น อันเนี้ยถ้าฝนตกเนี่ยลื่นเลย ลื่นเลยแหละ โอเค โหวิวตรงนี้นะสวยมาก อยากสร้างกระต๊อบตรงนี้เลยอะ เราสร้างกระต๊อบตรงนี้ได้ไหมเพิง จะได้นั่ง นอนให้มันเพิงส่วนตัวเงี้ยเจ๋งว่ะ โอเคค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็มาอยู่ <laughs> นั่งพักนะตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะมัดผมใหม่ด้วยค่ะดูวิว เย้มันไม่ได้หากันง่ายๆนะวิวนี้นะ โอ้สบายมากค่ะเป็นต้นหญ้าแห้งนะคะ แล้วก็นั่งพัก นะคะอยู่ตรงเขาเรียกว่าสันเขาแล้วกันกลางสันเขาเลยนะคะ สบายมากนะคะน้ำมี อุปกรณ์ทุกอย่างมีพร้อมนะคะเหลืออย่างเดียวค่ะที่ไม่มี ก็คือ เนื้อสมองรอยหยักบนสมอง <laughs> สบายนะคะโอเคถอดแว่นก่อนแล้วกันนะคะจะได้เห็นลูกตาของเราได้สื่อสารกันได้นะคะจริงๆเนี่ยตอนนี้มองคุยกับตรงกลางนะคะแต่ว่ากล้องมันอยู่ขวาโอเคแล้วเราจะมองไงมองมาทางกล้องใช่ไหมคะโอเค ก็ คิดว่าน่าจะจบคลิปนี้นะคะพาเดินป่าสั้นๆแล้วก็พาชมบรรยากาศทะเลนะคะสั้นๆตรงนี้ก็แล้วกันค่ะคุณผู้ชมเราก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะที่ยังอยู่ด้วยกันติดตามกันนะคะแล้วก็ขอให้ ทุกๆท่านมีความสุขค่ะแล้วก็อย่าเจ็บอย่าไข้นะคะพูดง่ายๆคือถ้ามีทุกข์ก็ขอให้หาหนทางให้ตัวเองเนี่ยพ้นทุกข์ได้โดยเร็วนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะใน EP ต่อๆไปดูซิว่ามามีฟ้าเนี่ยจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะคะกับมามีปลายฟ้าอ้วนได้ก็ผอมได้กินแล้วก็ไปออกกำลังกายนะจ๊ะจุ๊บๆดุดๆลาไปกับภาพบรรยากาศ นี่เลยค่ะ เย้ สวยงาม แล้วเราจะลงไปยังไงนะคะ มันจะลงยังไง กลิ้งลงไปเหรอกลิ้งหลุนหลุนกุ้งกุ้งกุ้ง